สวัสดีครับเจอกับช่อง YouTube บอยกีตาร์เพลินนะครับวันนี้นะครับมีพระผงของขวัญสมเด็จวัดปากน้ำนะครับรุ่นที่ 6 นะครับพระไตรปิฎกนะครับผมสร้างในปี 32 นะครับ 2532 น่าจะหลักล้านองค์ที่สร้างนะครับผม ข้อมูลคลาดเคลื่อนก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับผมก็เป็นมือใหม่นะครับที่อยากจะสะสม ข้อศึกษาหาความรู้นะครับก็ดูครูบาอาจารย์หลายท่านนะครับสอนนะครับผม นะครับผมอันนี้เป็นรุ่นที่ 6 นะครับพระไตรปิฎกนะครับผม นะครับ น่าจะเป็นพิมพ์ธรรมดาพระผงของขวัญพระเนื้อผงนะครับ ผมก็ ศึกษาหาความรู้เป็นมือใหม่นะครับยังไงก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับ ในด้านหลังนะครับ มีเนื้อปิ้นหน่อยหนึ่งนะครับ ราคาเช่าหาไม่แพงนะครับผม โอเคครับสร้างในปี 32 นะครับพี่ๆพระไตรปิฎก นะครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับสวัสดีครับ